บ่าวสาวป้ายแดงเปิดเหตุผลทำไมไม่มีภาพจุ๊บออกสื่อ เพิ่งจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปหมาดๆสำหรับคู่ของบูมกิตก้อง กีฟดราภดา ล่าสุดสาวกีฟออกมาเผยถึงความรู้สึกว่าทำไมถึงลงภาพน้อยและไม่ลงภาพที่หอมแก้มกัน โดยกีฟดราภดาบอกว่าเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมคู่เราไม่เคยมีภาพหอมแก้มกันลงสื่อโซเชียลเลย เพราะที่นี่เรามีแฟนคลับที่เป็นเยาวชนอยู่จำนวนมาก ถึงอาชีพของเราจะเป็นนักแสดง ไม่ได้ถูกจ้างมาเพื่อให้เป็นแบบอย่างของใคร แต่ในใจของเยาวชนหลายๆคน เมื่อเวลาชื่นชมใครจะยึดเอาหลายๆสิ่งที่บุคคลนั้นได้ทำให้เห็น ผ่านช่องทางทางสื่อมาเป็นต้นแบบของเขาด้วยความคิดของเราสองคนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านสื่อเราจึงพยายามทำมาโดยตลอด อยากให้เด็กๆได้เห็นว่าผู้หญิงหากยังไม่แต่งงาน ปฏิสัมพันธ์ทางกายอะไรก็ตาม ที่เราสามารถทำต่อหน้าพ่อและแม่ของทั้งสองฝ่ายได้ แปลว่าสิ่งนั้นเราสามารถทำลงสื่อโซเชียลได้ แต่ถ้าไม่กล้าทำต่อหน้าก็ไม่ควรจะกล้าลงค่ะ และผู้ชายก่อนแต่งหากเขาให้เกียรติทั้งเราและครอบครัวเรา ก็จะทำแบบเดียวกัน เราเป็นผู้หญิง อย่ารีบด่วนให้คนที่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่คู่ชีวิตหรือเปล่า ฝากไว้ให้คิด